สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การทำชุดคอสเพลย์ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ชุดที่ผมใส่นั้นก็คือจิ้งจอกเก้าหางนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความเป็นมาของชุดนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มจากการออกแบบกันเลย เพราะว่าชุดนี้ไม่ได้มีอ้างอิงอยู่ในตัวละครใดๆ เพราะเราดีไซน์และ create ขึ้นมาเอง ส่วนคนนี้คือเพื่อนผมเองครับ พี่แกเป็นคนออกแบบและการดีไซน์เองทั้งหมด เราก็เริ่มออกแบบและการตัดนู่นตัดนี่มาลองจับใส่ดูว่า มันจะเข้ากันหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนั้นก็คิดว่า เอ๊ะ มันก็ดูดีนี่หว่า ก็เริ่มจากการตัดกระดาษออกแบบกันเลย เราก็เริ่มออกแบบกันอย่างตั้งอกตั้งใจกันเลยทีเดียวเชียว ความท้าทายของโปรเจกต์ในครั้งนี้ทำชุดจิ้งจอกเก้าหางภายในเวลาแค่ 2 วันเท่านั้นเอง ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นั่นคือ การทำหางสุนัขจิ้งจอก เริ่มจากการวัดขนาดและดีไซน์ รวมถึงการคำนวณน้ำหนัก ว่าแต่เอาไฟมาใส่ทำไม เราก็ลองผิดลองถูกกันไปทุกอย่าง ที่ยากที่สุดเลยคือ หางจิ้งจอกนั่นเอง วันต่อมา เนื่องจากชุดนี้เราใช้เป็นงานขนสัตว์ทั้งหมดเลย เราก็ได้ขับรถมาที่ไชน่าทาวน์เพื่อมาเลือกซื้อผ้าและวิก และตามหา accessory ทั้งหมด แต่อุปสรรคของเรานั้นก็คือ
คิดว่าเขาจะเอากับเพลงอะไร ยังไม่ได้นะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม การเลือกซื้อผ้า อุปกรณ์และ accessory ตุ้ยอุปกรณ์และ accessory ทุกอย่าง เนื่องด้วยเวลาจำกัดและอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนมากๆ เราทำชุดกันมาขนาดนี้แล้ว เราจะยอมแพ้กันได้ยังไง ดูดน้ำไปหนึ่งที มันยากจริงๆนะที่เราจะตามหาผ้าขนสัตว์ที่มีไซส์ขนขนาดเดียวกัน ร้านต่อไป
ไอ้แบบเนี้ยเราไม่มีเนาะ ไม่มีเลยใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ บอกแล้วพี่อย่าทำชุด2 วันอย่าหาทำอะไร
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจออะไร
นี่
เนี่ยนะ
เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไปเลยไหม
มันจะตลกไหมอ่ะ มีไหม
มีเป็นคุรุฑ
มีเป็นกรุ๊ปนะ
Yes.
โอเค
เฮ้ย มีเหรอ มีเหรอ
นี่
พูดจริงไหมเนี่ย มีอะไรจะบอกกับโปรเจกต์ในครั้งนี้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ เสียเงินแล้วก็ต้องเอาให้สุด
หลังจากที่เราซื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูร้านวิกกันต่อ แต่ดูไปดูมาไม่มีอันไหนที่ถูกใจเลย แล้วก็ไปดูถุงน่องก่อน เพราะว่าเราเป็นผู้ชายแต่คอสหญิงเราก็ต้องพลางตัวให้เป็นผู้หญิงได้มากที่สุด เพราะการแต่งเป็นผู้หญิงลูกเล่นมันเยอะกว่า ก็เลยต้องมาดูขนตาเพิ่มนั่นไง หลังจากเลือกขนตากันเสร็จแล้ว เราก็ไปร้านวิกกันต่อ
อันนี้เขาต้องให้เขาใส่
อ๋อ หนูจะเป็นสุนัขใช่ไหม
เขาเป็นคนใส่
สุนัขจิ้งจอก
ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อหมาป่านะลูก โอเค
ขน
ไม่เกิดก็ดับต่อโลกงานเนี่ย
เอาขนมาเนี่ย จะดับก็ตอนนี้แหละ
เออได้ ดูไม่ขาวเกินไป
ได้ดิ ได้ของเขาแล้วเนี่ย ในขณะที่ผมกำลังเทสวิก เจ้าของร้านก็แซวผมกันใหญ่เลย นี่แกน่าจะอารมณ์ดีนะเนี่ย ทำอะไรอะ ทำอะไร ทำอะไร ฮะ
ทองแพง ดูทองนิดหน่อย
หลังจากที่เราซื้อผ้าขนสัตว์กันมาแล้ว แล้วก็มาเริ่มวัดกันก็จะเฮ้ยมันมาได้จังไหนนะเนี่ย เริ่มจากการวัดขนาดของไซส์หางเลย อันนี้คือส่วนหางนะครับ เพราะเราต้องทำจำนวนทั้งสิ้น 9 หาง เพราะว่าเราคอจิ้งจอก9หางยังไงล่ะ เนื่องด้วยว่ามันเป็นผ้าขนสัตว์ ตัดเสร็จแล้วต้องเอามาเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ <laughs> พอเราตัดหางเสร็จแล้วเราก็มาทำหูกันต่อ ว่าแต่หูดูใหญ่ไปนะทำหูหางยังไม่พอเรามาวัดไซส์ขาเพื่อทำขนขากันอีกแล้ว บอกเลยว่าคนแคน stand up เล่นใหญ่กันขนาดนี้จะไปประกวดที่ไหน แล้วกูจะเนอทำไมวะ อันนี้เป็นในส่วนของปลอกขา บอกเลยว่าอลังการงานสร้าง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นใหญ่ขนาดนี้ หลังจากตัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มา fitting ชุดกันต่อ เพื่อให้ออกมาดูดีแล้วก็ทำการวัดกันหลายครั้งหลายครากันเลยทีเดียวเชียว สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ หูของสุนัขจิ้งจอก เพื่อมาใส่บนหัวข้าพเจ้ายังไงเล่า และแล้วก็ถึงวันคอสจริง และนี่ก็เป็นการทำชุดคอสเพลย์ครั้งแรกของพวกเราเราจะไปจะกะไหมเรารู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่ามีคนให้ความสนใจเป็นอย่างดี งานนี้ชื่องานว่า Anime Event Thailand ครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นที่แฟชั่นไอแลนด์ในวันที่ 1 และ 2 มีนาคม ในปี 2025 ที่ผ่านมานั่นเอง ภาพที่ทุกคนกำลังเห็นนี่คือวันที่ 1 ที่ผ่านมานั่นเอง คือแต่งลุค makeup อีกแบบหนึ่งแบบน่ารักกุ๊บปัดกิ้วที่มาในสไตล์ลูกสาวหวานฉ่ำและเราก็ขอย้ำอีกที นี่เป็นตัวจริงภาพจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน คนที่เห็นในภาพก็คือคนจริง ๆ ไม่ได้ถ่ายทำจากโดยรวมถือว่าไม่ได้แย่ รู้สึกว่าหางมันยังเล็กไปหน่อย ว่าด้วยระยะเวลาของการทำชุดมีเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเอง ส่วนผ้าสีแดงนี่คือผ้าคลุมตอนที่เราถอดหางเท่านั้นเองนะครับ ไม่เกี่ยวกัน และแล้วก็มาถึงของวันที่ 2 ของงาน รอบนี้มาในลุคของความดุดันไม่เกรงใจใคร เพื่อเพิ่มความเป็นผู้หญิงมากขึ้น เราจำเป็นต้องเปลี่ยนวิกเป็นวิกผมยาว แต่สีขาวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคอนแทคเลนส์สีฟ้า และ makeup ในลุคแฟนตาซี แต่ที่จริงเราคอสเป็นตัวเดิมนั่นแหละ แค่เพิ่มลูกเล่นเข้ามาเท่านั้นเอง แล้วจะเขย่าทำไมเนี่ย จริง ๆ เราจะเพิ่มลูกเล่นให้มากกว่านี้ แต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอเหนื่อยเกิน และนี่ก็คือการทำชุดคอสเพลย์ครั้งแรกด้วยตัวเองที่ผ่านมาทั้งหมด ที่ใช้เวลาในการทำเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกและความท้าทายแห่งปี ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่